โหลจุ่มลิปออยเลิฟโพชั่นสูตรใหม่
มาในธีม Galaxy of Love
ควรเลยเขาจุ่มก่อนหรือเธอจุ่มก่อน
เธอจุ่มก่อน
โอเค สีศูนย์สามรอบนี้เขามาพร้อมกับ charm น่ารักมากดูดิ
ที่คอเธอก็มี
ใช่ คิดว่าในนี้มี secret ไหม
มี
นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ย เอาเลยเหรอและสีที่ได้คือ
หนึ่ง
สีแด
สีแดงนี่
ง
จะบอกว่ารอบนี้เนี่ยสีชัดทุกสี เฮ้ยอย่า <laughs> อันนี้เขาเก็บ
นี่เขาได้ศูนย์สี่
อ้าวสีปอดเขาเลย
จริง ต่อ
อื
โห
ม
นี่
เขาขอลองทาที่ปากเขาได้ไหม
อ่ะได้
สีนี้เป็นสีชมพูอมม่วงตุ่นๆนะคะ สีนี้ชัดมากทุกคน
เขาเลือกที่จะเก็บ <laughs>
แกล้งเขาวะแน่
เฮ้ย
ศูนย์หนึ่ง
อ้า
นี่ได้สีใสอีกแล้วเก็บนะคะ
โอ้
ได้สีอะไร
ศูนย์เก้า
ทุกคนอยู่ได้แต่สีที่คิมชอบ
สองสาม
ว้า
โอ้
ว
เป็นสีชมพู
น่ารักมากปึ๊บศูนย์แปดจูปิเตอร์ secret secret ปิ้งโอ้โห
โห
เก็บ โอ้
เย้
สีนี้ผู้ชายใช้ได้
สีม่วง เก็บ
ศูนย์หกเลสมา น้ำเงิน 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 สีม่วง
นี่คือเป็นพรหมลิขิตใช่ไหม
อ่ะใส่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 เก็บแน่นอน
จบแล้ว ศูนย์เจ็ดสีน้ำเงิน อันนี้ผมก็เก็บครับผม
ศูนย์ห้า
ตอนได้ศูนย์สอง
เฮ้ย ได้สีฟ้าน้ำเงินแล้ว เขาดีใจอ่ะ เขาได้สีเดียว ดีใจก็ได้สีเขียวอีก และนี่ที่เราได้ในวันนี้ค่ะ